สวัสดีครับ วันนี้ผมเชฟรินนะครับ ก็มาอยู่ที่ถนนราษฎรดำรินะครับตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับ วันนี้เราเลิกงานยามดีนะครับ ก็เตรียมเปิดสาขานะครับปราจีนนะฮะตอนนี้กำลัง ย่างสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะฮะมาดูใกล้ๆเลยครับ วันนี้สาขาปราจีนนะครับเป็น จากน้องสวัสดิ์นะฮะและเพื่อนๆนะครับ คนนี้นะครับเจ้าของสาขานะฮะ
ครับผม
มาที่ปราจีนก็มาหาคนนี้ได้เลยนะครับ นะฮะสาขาปราจีนตั้งอยู่พิกัด พิกัดตรงข้ามกับ
ร้านนวดพาณิชย์ ร้านนวดพาณิชย์ครับ
งวดพาณิชย์นะครับร้านงวดพาณิชย์นะฮะ
ข้างๆหมูกระทะนำขบวนครับ
ใช่ฮะ วันนี้ก็มีคุณแม่คุณอะไรนะครับ มาเปิดเลิกนะครับขอบอกเบิกทางเจ้าที่เจ้าทางนะครับ แม่ก็กำลังขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ วันนี้เรามีจองไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับ น้องสวัสดิ์วันนี้
อ่าเจ็ดสิบเอ็ดตัวแล้วครับ
เจ็ดสิบเอ็ดตัวแล้วนะฮะวันนี้นะครับ เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ก็ ปราจีนนะฮะก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งสาขานะครับที่ เราได้นำเป็ดเชอรี่เลี้ยงจากฟาร์มออร์แกนิกนะครับ จากของ เชฟรินรังสรรค์สูตรนะครับ จากเป็ดแซ่บโคราชาโดยที่ผมออกแบบนะครับ ในเรื่องของหมักแล้วก็น้ำจิ้มนะแล้วก็ในเรื่องชุด การย่างนะครับ วันนี้ของปราจีนบุรีเราใช้เตาถ่านย่างหอมกลิ่นธรรมชาตินะครับ ก็สงวนราคา ไว้ที่ตามราคาแฟรนไชส์สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ราคาเป็ดเชอรี่ตัวโตนะครับ ก็เราขายในราคา ชาวบ้านนะครับ คุณภาพระดับภัตตาคารราคาชาวบ้านนะครับ คงคอนเซปต์ไว้ นะครับ ก็วันนี้เราโปรโมชั่นให้พี่น้องชาวปราจีนเพียงตัวละ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ วันนี้ เหมือน